มา พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มากินแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะนำยายน้อย ใส่น้ำยานางเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยำยานางก็งาม ข้นข้นน้ำยานางก็ได้ แต่สะอ่อนยายน้อยปั่นใส่ตู้ไว้ ยายน้อยเปิดแก๊สก่อนเด้อ ยายน้อยบ่ทันได้เปิดแก๊สเทื่อใดนี่ฮะ ลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> ค้างหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง แกงแบบง่ายๆค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เกลือนิดนึงแล้วก็จะใส่รสดีนิดนึง บ่ได้ใส่หลายเด้ หม้อน้อย นี่ใส่ส่ำนี้พอ ใส่รสดีเสร็จแล้วก็ใส่ชูรสเนาะค่ะเนาะ ชูรสก็นิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ โอเค นิดหลายเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาดบ่ได้เด้แม่ยายสูเฮา ปลาทิพรสหน่อยหนึ่ง <coughs> แม่ยายสูเฮาขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย แม่ยายสูกำลังเฮา ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ยายน้อยหั่นลงไป มีหน่อไม้สามดุ้น สามยอดน้อยๆ แกงเห็ดเผาะเจาะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเฮามีอยู่แล้ว น้ำปลาร้าเฮา น้ำปลาร้าจักหน้อยลงไป โอเค เดี๋ยวบ่พอจะค่อยใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นจะใส่หลายบ่ได้ เดี๋ยวเค็มเนาะค่ะเนาะ มีผักติ้ว มีใบแมงลัก ใส่มื้อนี้ แซ่บๆกันโลด ยายน้อยแกงอันเห็ดเผาะ ยายน้อยแกงแบบแกงหน่อไม้เลยได้พี่น้องค่ะ ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือ เห็นพี่น้องบางบ่อนเพิ่นแกงน้ำใสๆเนาะ เพิ่นบ่ใส่ข้าวเบือ เพิ่นบ่ใส่น้ำยานาง ยายน้อยละว่ามันบ่แซ่บ ยายน้อยว่า ส่ำเดียวกับต้มกินนั่นแหละ ถ้าเฮาแกงแบบนั้น นี่ เทน้ำข้าวเบือลงไปเลย เทลงไปเสร็จแล้วก็คน คน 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 น้ำข้นๆ จั่งแซ่บ คนอัวตัว แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจาะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันแซ่บๆ เห็ดเผาะบ่แก่เด้อพี่น้องค่ะ นี่เห็ดเผาะเพิ่นต้มไว้ เห็ดเผาะเพิ่นต้มเพิ่นลวกไว้ บ่แก่เด้ ยายน้อยซื้อมาจากตลาดบางกะปิเมื่อวานนี้โลละ 400 ค่ะ ขีดละ 40 บาท ยายน้อยซื้อมา 3 ขีด เอาะเจาะ บ่กินผู้เดียว เขากินผู้เดียว เขาต้องซื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่พอกินนี่แหละ เอ้ย กินแต่ของแพงได้พักนี้ฮะ เฮ็ดงานเมื่อยจะกินหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเมื่อยเฮาล้าเฮาเฮ็ดเวียก ให้เพิ่นตรงจักหน่อยก่อน มา ได้ที่แล้วพี่น้องค่ะ ทีนี้ใส่ผักค่ะ ใส่ผักแล้วก็เสร็จกินได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ผักติ้วกับใบแมงลัก แซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ ยายน้อยเอาอันนี้ใส่กระเจี๊ยบ ใส่แทนบวบพี่น้องค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะกินแซ่บๆ กันเลย เอ้ย น้ำยายน้อยแห้งไปพุ้นบ่พี่น้องเอ้ย แห้งแล้วก็สิบ่มีน้ำสดบ่นี่ ใส่ผักอีตู่หอมๆ ใส่ผักติ้ว มามามาพี่น้องค่ะ มากินกับยายน้อย แซ่บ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 ยั่วๆ กันเลย แค่นี้เด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน หิวข้าวกินข้าวก่อนเด้อ มามากินนำยายน้อยมา แซ่บรับรอง แซ่บแน่นอน ยายน้อยซิมก่อนเด้อ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เป่าปุดๆ สิบ่ลวกปากยายน้อยบ่ล่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ให้เยอะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะพี่น้องค่ะ มากินกับยายน้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย